เพราะรอยยิ้มของทุกคนคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราใส่ใจมาโดยตลอด ทุกเมนูเราจะเริ่มจากการใช้วัตถุดิบที่ดี ผ่านกระบวนการกรรมวิธีที่ดีที่สุด และได้มาตรฐานสากล เพื่อชูจุดเด่น ดึงเอารสชาติที่แท้จริงออกมา แล้วปรุงรสสูตรพิเศษเฉพาะให้เป็นมากกว่าความอร่อย และนั่นก็คือสิ่งที่เราครอบครัวปุ้มปุ้ยทำมาตลอดเวลาที่ผ่านมา เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยและทั่วทั้งโลก อร่อยที่รอยยิ้มของทุกคนที่ประทับใจ หอยลายทอดรสเผ็ดปุ้มปุ้ย ทานกับอะไรก็อร่อย ปลาราดพริกปุ้มปุ้ยรสจัดจ้านที่หนึ่งในใจทุกคน ปลาทอดปุ้มปุ้ย ทอดกรอบถึงก้าง อร่อยกลมกล่อม เครื่องแกงพร้อมปรุงรสชาติถึงเครื่อง นี่แหละครับ รสชาติของความสุขที่เรามอบให้กับทุกๆคนในทุกๆมื้อ ปุ้มปุ้ย อร่อยที่รอยยิ้ม